อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานนะจ๊ะ ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆนะคะ หกลูก 40 จ้า ส่วนผักดอง ก็จะของแกล้ม เครื่องแกล้ม เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีขิงดอง มีพริกสด แล้วก็มีแตงกวานะจ๊ะ เนาะ แตงกวาจ้า ชิมแตงกวา <laughs> แตงกวาโอเคนะคะ ผักดองโอเคไหม ชิมเครื่องเคียงก่อนนะคะ <laughs> พริกไม่ชิมให้โชว์นะคะ ผักดองโอเค พริกหน้าตาก็คงจะเผ็ดนะคะ เนาะ ไม่โชว์จ้าพริก ต่อไปก็จะชมแหนมนะคะ แหนม เป็นแหนมหมูส้มนะคะ เปรี้ยวๆ เขาบอกว่าเปรี้ยวๆนะ เดี๋ยวป้าโมนาชิมให้ดูนะคะ ว่าเปรี้ยวไหม ไม่ 100% เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวอ่ะ ออกแนวไม่เปรี้ยวนะคะ เหมือนเดิมไม่เผ็ดนะคะ ก็ยังเขาบอกว่าหมูล้วนก็หมูล้วนจริงๆค่ะ แต่อาจจะออกแนว มันเยอะอ่ะ มันเยอะนะคะ มันเยอะ ไม่ผ่านอีกแล้วจ้า